ตำหนักในหลวง
เขาย่า
<coughs> สูง สูงเท่าไหร่วะ
บายพาสเมืองเพชรบูรณ์
สูงพันสองร้อย
แต่น้ำทะเลเนาะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีแล
เอ้พันส้องพันสามนี่แหละ
ว กับการเดินทางมุ่งสู่ เขาค้อ
เอ้พัน
โอ้ถ้ามันจะปั่นจักรยานดีเลยนี่ไหม
เป้าหมายของเราอยู่ที่ภูทับเบิก
โอ้ดีดีแล้วเนาะเส้นเนี่ย
ในวันพรุ่งนี้
ทางเรียบเลยไม่มีหมองปลาเลย
ร่วมกิจกรรม
อืม
ปั่นอีพิกร้อยสองศูนย์สองสี่
เนี่ย สวตระกูลผม ถ้าถ้าเข้าไปหมู่บ้านป่าแดงนี่มีเขื่อนอยู่นี่ตระกูล้ทางยายอยู่นี่หมดเลย
เอ ย อือหือ
เนี่ย แถวนี้
ตระกูลทาง
พี่น้องกันหลาย
แม่ตระกูลทางยาย
ตระกูลทางยาย
อ่า โอ้
ยายมีผัวอยู่
สวยงามสวยงาม
เป็นครูใหญ่อยู่ไอ้วังโป่ง
ธรรมชาติที่งดงามของเมืองเพชรบูรณ์ บายพาส
นั่นเขาย่าเนี่ย
ตัวจังหวัด
พระตำหนักในหลวง
ข้างหน้านะ
อืมนู่นน่ะพระตำหนักในหลวง
นู่นไกลๆด้านหลังนะ
แมน
เขาย่า
เขาย่าตำหนักในหลวง
โอเค อ่า
ออกมาพักสูดอากาศ
สวยงามสวยงาม